สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวสามสีนะครับ วันนี้อยู่กับเรา สาม คนครับ ผมอาร์มธนภูมิ พี่จอยชลธิชา และพี่แก้วกรกมลนะครับ สามสิบ นาทีต่อจากนี้นะครับ อัดแน่นข่าวสารทั้งในวงการบันเทิงนะครับ ข่าวสารที่เป็นประโยชน์กับคุณผู้ชมนะครับเราคัดสรรมาเสิร์ฟให้ผ่านรายการข่าวสามสีครับ
ค่ะ
รับชมสดๆทางหน้าจอช่อง สาม กด สามสิบสาม และรับฟังย้อนหลังได้ทางวิทยุครอบครัวข่าวสทร เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยหก เมกะเฮิรตซ์ครับ
เริ่มต้นข่าวแรกนะคะ ไปที่เรื่องราวที่แบบ น่าสนใจในโซเชียลเลย
อ่า
อืม
ต้องบอกอย่างนี้นะคะ เพราะว่าน้องลาบูบูเนี่ยนอกจากจะคลืบคลานกันไปทั่วแล้ว
ไม่ได้มีมาขายเนาะ
อ๋อไม่ได้มีอ๋อไม่มี
ไม่เกี่ยวนะ
มีตัว secret อยู่เอาไหมอ๋อ
<laughs>
วันนี้ค่ะหลายโรงเรียนเนี่ยนะคะ มีการจัดให้มีพิธีไหว้ครู ซึ่งต้องบอกว่าน้องลาบูบูเนี่ยไปทุกที่ทุกหย่อมย่านจริงๆไปถึงพานไหว้ครูเล
อ่า
โอ้โฮ
ยค่ะ อย่างที่โรงเรียนอนุบาลบึงกาฬ วิสิตอำนวยศิลป์อำเภอเมืองจังหวัดบึงกาฬนะคะ เช้าวันนี้ก็จัดให้มีพิธีไหว้ครูเช่นกัน เช่นเดียวกับอีกหลายโรงเรียนทั่วประเทศค่ะ เพื่อให้ลูกศิษย์ได้แสดงออกถึงความเคารพรัก และระลึกถึงพระคุณของครูบาอาจารย์ที่ประสิทธิ์ประสาทวิชาอบรมสั่งสอนให้เรามีความรู้นะคะ นี่ไง
อุ๊ย
โดยสีสันงานไหว้ครูของทุกปี ที่คุณครูเองก็ลุ้นเหมือนกันว่าแต่ละปีเนี่ย
ครับ
เด็กๆจะสร้างสรรค์พานไหว้ครูออกมาในรูปแบบไหน
เออ
เออ
นะคะ แน่นอนปีนี้กระแสลาบูบูมาแรงมาก เราก็เลยได้เห็น
ผัดผัก
อุ๊ย
โอ้โห
พานไหว้ครูอันนี้เก๋สุดๆ ในส่วนของอะไรนะหอมเอ้ยอะไรนะมะเขือน้อย
มะเขือ มะเขือเล็ก <chuckles>
เออมะเขือเล็กน่ารักมากนี่ค่ะพานไหว้ครูลาบูบูในรูปแบบต่างๆ ไอเดียคือเก๋มากนะคะ แล้วก็ประดับด้วยดอกไม้และสิ่งที่ขาดไม่ได้ในพานก็คือยังคงมีหญ้าแพรกข้าวตอกดอกมะเขือดอกเข็ม
อืม
เรียกว่าพานปีนี้ทำให้คุณครูเนี่ยยิ้มได้ค่ะยิ้มแป้นเลยทีเดียว
อืม
จริงนะฮะ
น่ารัก
รักมากนะฮะจะบอกว่าไม่ใช่แค่ที่บึงกาฬเท่านั้นที่มีพานลาบูบูนะครับที่โรงเรียนจิรศาสตร์วิทยานี่เป็นยังไง
โอ้โฮ อันนี้มาเป็นแบบตุ๊กตาเลย
อ่า
พระนครศรีอยุธยาก็มีลาบูบูเหมือนกันนะครับที่เห็นอยู่ในพานไหว้ครูของนักเรียนชั้นอนุบาลสองทับแปดประดิษฐ์ขึ้นมาเป็นพานไหว้ครูที่เป็นลาบูบูชายลาบูบูหญิงนะครับอันนี้ก็ตามงบประมาณบางทีเอ่อ
อืม
อาจจะหายากนิดนึง
ค่ะ
ค่ะ
นะฮะก็หาเอาแถวๆบ้านมีอะไรที่มันจะสื่อสารแบบนั้น
อืม
<laughs> น้องเขาก็น่าจะไปหยิบมานะครับซึ่งแน่นอนตกแต่งด้วยดอกมงดอกไม้นะครับดอกพุธแซมด้วยดอกเข็มหญ้าแพรกเป็นฐานรับตุ๊กตานะครับท่านผอ.บอกนะครับว่า พานไหว้ครูของนักเรียนเนี่ยแสดงให้เห็นถึงความคิดสร้างสรรค์ของเด็กๆ ตลอดจนถึงคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองนะครับตั้งใจกันประดิษฐ์ น้องๆทำเองไม่เป็นหรอก
ใช่ค่ะ
นะ
อืม
พ่อแม่นั่นแหละนะฮะเป็นไอเดียของคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองนะครับตั้งใจทำขึ้นเพื่อที่จะร่วมกันในประเพณีวัฒนธรรมที่บ่งบอกถึงความรักความกตัญญูนะครับซึ่งถือเป็นการสร้างรากฐานคุณภาพชีวิตให้กับเด็กๆตั้งแต่ระดับอนุบาลน่ารักจัง
อืม อืม
โอ้เจ้าจิ๋ว
คือต้องบอกตอนเด็กๆเอ่อพวกเราเองอาจจะแบบมีปมไง
จิ๋วกราบ
อ่าไม่ได้ถือพานเหรอ
คือตอนเด็กๆไม่ไม่ตอนเด็กๆอาจจะไม่ได้ตกแต่งแบบที่มันอินเทรนด์ขนาดนี้
อ่า
พอตอนโตรู้สึกว่าแบบ ต้องหาทางออกโดยการเอาพานให้ลูกใช่ค่ะ
ไปทางลูกค่ะ อย่างนั้นเลยน่ารักมาก
ส่วนข่าวนี้ค่ะจะชวนทุกคนนะคะไปชมงิ้วจากประเทศจีนกันด้วยค่ะจะมาจัดแสดงในไทยต่อเนื่องกันถึงห้าวันห้าคืนในงานเทศกาลงิ้วแต้จิ๋วแห่งสยามค่ะ เทศกาลงิ้วแต้จิ๋วแห่งสยามเสน่ห์งิ้วแต้จิ๋วของชาวจีนโพ้นทะเลค่ะเป็นงานที่กระทรวงวัฒนธรรมนะคะให้ความร่วมมือกับหลากหลายพันธมิตรไม่ว่าจะเป็นสถานเอกอัครราชทูตจีนประจำประเทศไทยหอการค้าจีนหอการค้าไทยจีนสมาคมแต้จิ๋วแห่งประเทศไทยร่วมกันจัดขึ้นค่ะเพื่อเผยแพร่ศิลปะวัฒนธรรมอันทรงคุณค่าที่สอดคล้องกับแผนพัฒนากรุงเทพด้านมหานครแห่งเศรษฐกิจและการเรียนรู้และยังเป็นการกระชับความสัมพันธ์ระหว่างไทยจีนให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นโดยงานนี้เองนะคะหอการค้าไทยจีนค่ะสมาคมแต้จิ๋วแห่งประเทศไทยและสมาคมเท่งไฮ้แห่งประเทศไทยได้นำการแสดงงิ้วแต้จิ๋วเฉิงไห่ชุดพิเศษจากคณะอุปรากรจีนเท่งไห่เกียท้วงมาจัดแสดงชมฟรีในประเทศไทยค่ะซึ่งนี่นะคะเป็นการแสดงงิ้วแต้จิ๋วที่ยิ่งใหญ่ตระการตาระดับชาติโดยคณะงิ้วอันดับหนึ่งของเมืองเท่งไฮ้มณฑลกวางตุ้งจากสาธารณรัฐประชาชนจีนระหว่างวันที่ สิบสองถึงสิบหก มิถุนายนนี้ค่ะโดยจะจัดแสดงกันแบบยาวๆเลยนะจุกๆไปเลยห้าวันห้าตอนวันละหนึ่งรอบณสมาคมแต้จิ๋วแห่งประเทศไทยที่สำคัญคุณเปิดให้ชมฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายด้วยอืม
ครับ
ดีมาก
ใครที่ชื่นชอบนะครับการแสดงงิ้วไปดูกัน
เชื่อว่า คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายนะ
นะ
อากงอาม่าพ่อแม่สามีฉันเนี่ย
เออเออต้องแบบแถวหน้าแน่นอนเออ
อ่า
ชมฟรีด้วยนะครับที่สำคัญนะครับพาไปชมการแสดงงิ้วสุดยิ่งใหญ่ตระการตาไปแล้วนะครับมาหาของอร่อยๆกินกันบ้างดีกว่านะครับกับร้านนี้ที่สามสีรีวิวจะพาไปนะครับบอกเลยว่าเป็นร้านที่นอกจากจะอาหารอร่อยแล้วซีฟู้ดเด็ดมากๆที่สำคัญคือเขาอยู่ในกรุงเทพแล้ววิว
ใช่ค่ะ อืม ค่ะ
สุด
บรรยากาศต่างๆคือเด่นไม่แพ้กับรสชาติของอาหารเลยเพราะคุณจะได้กินอาหารไปแล้วก็มองวิวแบบแม่น้ำเจ้าพระยา
อืม อ่ะ
มีฉากหลังเป็นสะพานพระรามแปด
นี่ไงอืม
โอ้โห
โรแมนติกสุดๆนะครับพาไปที่ร้านนี้เลยครับกินลมชมสะพานครับ สามสีรีวิววันนี้ผมพาคุณผู้ชมมาดื่มด่ำกับบรรยากาศสุดโรแมนติกกับการชมวิวแม่น้ำเจ้าพระยาแบบ สามร้อยหกสิบ องศา พร้อมกับอาหารไทยสไตล์ซีฟู้ดที่เด็ดมากๆครับเราอยู่กันที่ร้านนี้ครับกินลมชมสะพาน และตอนนี้นะครับผมก็อยู่กับคุณแอนผู้ช่วยผู้จัดการร้านกินลมชมสะพานสวัสดีครับคุณแอนครับ
สวัสดีค่ะ
ก่อนอื่นต้องบอกเลยบรรยากาศดีมากนะฮะที่นี่เปิดมานานเท่าไหร่แล้วครับสำหรับกินลมชมสะพาน
ใช่ค่ะ ประมาณอ่ายี่สิบเอ็ด ปีย่าง ยี่สิบสอง ปีค่ะ ตั้งแต่พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบห้าค่ะเราเป็นอาหารไทยสไตล์ซีฟู้ดนะคะ
ครับ จัดเต็มให้ที่นี่ที่สำคัญกว่าอาหารคุณผู้ชม
ใช่ค่ะใช่
วิวดีมากนะฮะอย่างเรามองตรงนี้ด้านหน้าของเราครับคุณผู้ชมนี่คือแม่น้ำเจ้าพระยาแบบสามร้อยหกสิบองศาแล้วเด่นมากๆนี่คือ
ยินดีค่ะ สะพานพระรามแปดค่ะ
สะพานพระรามแปดถือเป็นจุดไฮไลท์
ใช่ค่ะ
ไม่ได้มีเฉพาะตรง terrace ที่ชมวิวแบบนี้ได้แต่มีโซนแบบอื่นๆด้วย
ใช่ค่ะ เราของเราก็จะมีเป็น สาม โซนนะคะ คุณลูกค้าจะมีเป็นโซน terrace นะคะ แล้วก็มีโซนล็อบบี้แล้วเป็นห้องแอร์นะคะ
ครับ
ฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวาค่ะฝั่งขวาเนี่ยจะมีเป็นบาร์ด้วยค่ะ
อืม
กับเคาน์เตอร์แคชเชียร์อยู่ในนั้นค่ะใช่
ครับ อ่าทั้งหมดสามารถรองรับลูกค้าได้สักเท่าไหร่ครับ
ประมาณ สี่ร้อย ท่านได้ค่ะ
ประมาณสี่ร้อยท่านต้องรบกวนคุณแอนให้เชฟจัดมาให้ผมหน่อยได้ไหม
ใช่ จัดยินดีเลยค่ะ เดี๋ยวจัดแบบปังๆมาเลยค่ะ
โอเคครับงั้นเดี๋ยวไปเจอกับเชฟกันกับอาหารที่นี่ครับกินลมชมสะพานครับ
ค่ะ
และตอนนี้นะครับผมก็อยู่กับเชฟจ๊อบนะครับ Executive Chef ของร้านกินลมชมสะพานครับสวัสดีครับเชฟครับ
สวัสดีครับ
นี่คือส่วนหนึ่งของเมนูไฮไลท์เมนูเด็ดที่คุณมาที่กินลมชมสะพานแล้วต้องสั่งนะครับวางเรียงรายอยู่ตรงนี้ส่วนใหญ่เราจะเห็นเป็นแบบซีฟู้ดค่อนข้างเยอะอย่างที่บอกว่าเป็นอาหารไทยสไตล์ซีฟู้ด
ก็เราใช้เป็นของมีชีวิตนะฮะเป็นของเป็นนะฮะแล้วก็นอกจากเทคนิคการทำอาหารที่ดีแล้วก็วัตถุดิบที่ดี
อ่า อืม อืมดังนั้นคุณผู้ชมเมนูไหนที่มาแล้ว ไม่สั่งไม่ได้เลย
ก็ ถ้าเริ่มต้นเลยเนี่ย
ครับ
ปลาเก๋านึ่งซีอิ๊ว
ปลาเก๋านึ่งซีอิ๊ว
อันอันนี้คือตรงกับคอนเซปต์เลยก็คือว่า หนึ่งเลยคือปลาเก๋าเนี่ยเราใช้ปลาเก๋าเป็น
ครับผมขออนุญาตชิมไปด้วยนะครับเชฟฮะ
ได้ครับผมเราใช้ซีอิ๊วจีนนะฮะครับ
อ๋อเป็นซีอิ๊วจีน
ครับผม
เขาต่างกันกับซีอิ๊วบ้านเรายังไงครับเชฟ
เขามีมีการหมักถั่วเหลือง
ครับ
อีกแบบหนึ่งที่เพื่อทำในเมนูของ นึ่งซีอิ๊วเนี่ยแหละครับค่อนข้างเป็นเฉพาะ
อือ
ครับ
โอ้มันอร่อยเข้มข้นมากเลยเชฟ
ครับแล้วมันจะไม่เค็มมาก
ไม่เค็ม
ครับ
คือดูจากสีอ่ะเหมือนจะเค็มแต่จริงๆเขาไม่เค็มแต่มันมีความเข้มข้นนวลในรสชาติของเขานะแล้วหอมมากซีอิ๊วหอมมาก
ครับครับ
ตัวปลาไม่ต้องพูดถึงครับสดไปต่อที่ไหนดีครับเชฟฮะ
เอ่อถ้าเกิดว่าเป็นอส่วนนะครับ
โอ้ยอันนี้ก็เสิร์ฟมาแบบกระทะร้อนเลย
ใช่ครับเทคนิคการทำ
ครับ
อย่างเช่นเราจะใช้แป้งมันฮ่องกงซึ่งแป้งมันฮ่องกงเนี่ยคุณสมบัติของเขาก็คือแป้งจะเกาะ
อืม
กับตัวหอยและทานแล้วมันง่ายและดีกว่า
แล้วมันไปด้วยกันนะเมื่ออย่างที่เชฟบรรยายเลยอ่ะคุณผู้ชมส่วนตัวหอยก็คือความสดมันมาพร้อมกับความหวานมากๆของเขาอยู่แล้วเด็ดมากจริงนะครับ
ครับ
ก็มานั่งกินข้าวริมแม่น้ำเจ้าพระยาจะไม่มีกุ้งแม่น้ำได้อย่างไร
เราผ่าผ่าครึ่งแล้วก็เผา
ฮะ
คือเน้นเลยก็คือว่าหัวใจของกุ้งแม่น้ำก็ต้องมัน
ครับ
ต้องมันกุ้งครับ
อ่าจากกุ้งเผา
จากกุ้งมาปูแล้วกันครับ
อ่านี่นะครับจานเริ่มเทิมอยู่ตรงนี้ใหญ่มากปูสองตัวโลนะฮะนี่
ครับ ครับก็คือตัวละห้าร้อยกรัมเป็นเป็นอันนี้เป็นปูเนื้อนะครับเรามีทั้งปูเนื้อและปูไข่
ว้าว นี่นะ
ครับผม
กล้ามเบิ่มๆแบบนี้เลยนะฮะ นี่คือไข่เจียวปู
ครับผม
สูตรเด็ดของที่นี่เลยกินลมชมสะพานนะฮะ แน่นมาก
ครับ
ไม่ได้มีช่องว่างให้ลมเหลืออยู่เลย
ก็เราเราใช้เนื้อปูก้อนที่ไม่ไม่ใช่เนื้ออกนะครับ
ฮะ
เป็นเนื้อกันเชียงตรงตรงกันเชียงปู
อ๋อใช้เป็นเนื้อกันเชียงปู
ครับผม
นอกจากไข่เจียวปูเมื่อกี้นี้นะครับที่วางเรียงรายอยู่ตรงนี้ก็ยังมีอีกเยอะเลยที่นี่เครื่องดื่มก็เยอะด้วย
ใช่ครับครับ
มีทั้งแบบแอลกอฮอล์แล้วก็ไม่แอลกอฮอล์
ใช่ครับมีทั้งเอ่อแอลกอฮอล์แล้วก็ non แอลกอฮอล์
อ่า
ครับผม
ทั้งอาหารทั้งเครื่องดื่มที่นี่จัดเต็มมากๆหรือว่าถ้าใครอยากไปกินแบบบนเรือ ที่นี่ก็มี
ที่นี่ ใช่ครับเราเอ่อเรือเราก็ออกในช่วงหกโมงเย็น
อ่ามีเป็นรอบไป
นะครับ ครับหรือว่าจะเหมาเรือก็กำหนดตามเวลาได้
ร้านตั้งอยู่ตรงไหนให้เชฟอธิบายพิกัดหน่อยฮะ
อยู่ในซอยสามเสนซอยสามครับตรงวัดสามพระยาครับถ้ามาวัดสามพระยาก็แล้วก็เขตข้างหน้าเป็นเขตพระนครวัดสามพระยาแล้วก็มาสุดท้ายก่อนจะถึงแม่น้ำนี่ก็เป็นเราครับ
ครับ ครับ อืม ครับเข้าง่ายๆครับคุณผู้ชมครับสามเสนซอยสามนะครับหรือว่าจะดูพิกัดอีกทีนะครับรวมไปถึงช่องทางติดต่อต่างๆไม่ว่าจะเป็น Facebook เบอร์โทรศัพท์เราขึ้นให้ตรงนี้นะครับมากันได้ที่กินลมชมสะพานนะครับวันนี้สามสีรีวิวมาเยือนถึงที่นี่แล้วนะครับบอกเลยว่าทุกๆเมนูของที่นี่การันตีเลยครับว่าอร่อยนะครับขอมอบสติกเกอร์นี้ให้แปะที่หน้าร้านนะครับเชฟสามสีรีวิวการันตีร้านนี้อร่อยครับ
ครับ ครับ
หิวจ้า
นะ
<laughs>
<laughs> จองคิวไปก่อนนะเพราะว่าโต๊ะเขาเต็มเร็วมาก
อืม
อืมบรรยากาศดีเนาะ
จริงๆนะครับ กินลมชมสะพานนะครับร้านไหนอยากให้เรารีวิวนะฮะก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับส่งข้อมูลเข้ามาที่
ค่ะ
inbox นะครับใน Facebook Fanpage สามสีรีวิวนะครับ
ใช่แล้วค่ะส่วนข่าวนี้ค่ะเยาวชนคนไหนนะคะที่เป็นนักล่ารางวัล
ครับ
แบบชอบร้องเพลง
สายประกวด
สายประกวดต่างๆนี่ห้ามพลาดเด็ดขาดโอกาสดีๆมาถึงแล้วนะคะแถมเวทีนี้เนี่ยมีเงินรางวัลรวมมูลค่ากว่า หนึ่งจุดห้า ล้านบาทเลยทีเดียวค่ะ The Star Show Thailand สองพันยี่สิบสี่ ค่ะเป็นโครงการประกวดร้องเพลงที่จัดโดย Star Show Entertainment นะคะโดยมีพันธมิตรคือสมาคมวิทยาลัยเทคโนโลยีและอาชีวศึกษาเอกชนแห่งประเทศไทยในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีที่มีความตั้งใจค่ะอยากจะผลักดันน้องๆเยาวชนที่มีความสามารถมาร่วมกันทำกิจกรรมที่เป็นประโยชน์นะคะซึ่งเวทีนี้เนี่ยไม่ได้รับสมัครแค่นักศึกษาอาชีวะเท่านั้นนะคะแต่เยาวชนทั่วไปที่มีอายุระหว่าง
ครับ
สิบสามถึงยี่สิบสอง ปีก็สามารถมาสมัครได้ค่ะโดยเปิดให้สมัครได้แล้วตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะคะจนถึงวันที่ สาม กรกฎาคมนี้ทางแฟนเพจ Star Show Thailand นั่นเองค่ะ
แม่เสียดายอายุเกินมานิดหน่อย
อืมจริงเหรอคะ <laughs> อ่ะช่วงหน้าค่ะมายินดีนะคะกับบุคลากรนะคะรวมถึงผลงานจากช่องสามของเราที่ไปคว้ารางวัลบนเวที Nine Entertain Award ปีนี้นะคะรางวัลนักแสดงตกเป็นของพี่แอนทองประสมและพี่ชายชาตโยดมแบบไม่พลิกโผเดี๋ยวกลับมาติดตามได้ในช่วงหน้าค่ะ
สนับสนุนโดยสถานีบริการน้ำมัน พี ที เดแฮแชมพู
เริ่มต้นข่าวแรกของเบรกนี้นะคะ ต้องขอแสดงความยินดีกับพี่แอนทองประสม แล้วก็พี่ชายชาตโยดมค่ะ ที่คว้ารางวัลนักแสดงแห่งปีจากเวทีนะคะ Nine Entertain Awards มาครองได้สำเร็จค่ะ จัดขึ้นเป็นประจำทุกปีเลยค่ะสำหรับงานประกาศรางวัล Nine Entertain Awards ค่ะ ซึ่งปีนี้ผลงานของทางช่อง สาม ก็ได้รับไปหลายรางวัลเลยค่ะ เริ่มต้นที่รางวัลนักแสดงหญิงแห่งปี ตกเป็นของพี่แอนทองประสมจากละครเกมรักทรยศ ขณะที่ด้านรางวัลนักแสดงชายแห่งปี จะเป็นใครไปไม่ได้เลยนอกจากพี่ชายชาตโยดมค่ะ จากบทบาทของพ่อเกรซในละครเรื่องมาตาลดา
อืม
นอกจากนี้นะคะมาตาลดายังได้รับรางวัลละครแห่งปีไปครองอีกหนึ่งรางวัลด้วย ซึ่งพี่ชายรักแล้วก็ภูมิใจมากๆ กับการได้สวมเป็นบทบาทตัวละครนะคะทำให้ทุกครั้งที่พี่ชายต้องกล่าวสปีชบนเวทีก็จะมีคำพูดที่ซึ้งกินใจแล้วก็น้ำตาคลออยู่เสมอ ครั้งนี้ก็เช่นกันไปฟังเสียงของพี่ชายกันบนเวทีค่ะ
ขอบคุณทุกๆโอกาสที่ชายได้รับ จนมีโอกาสได้มายืนอยู่ตรงนี้ เป็นเป็นครั้งแรกเลยครับที่มีโอกาสได้มายืนอยู่บนเวที Nine Entertain แล้วก็ ภูมิใจมากๆจริงเพราะว่า แต่ว่ามันมันไม่ใช่แค่ผลงานตลอดเวลาที่ผ่านมาที่ที่ทำงานมาก็คือ ทำด้วยความ ความรักแล้วก็ศรัทธา ใน ในอาชีพนักแสดง ทุกครั้งที่ออกไปก็ จะคิดว่าเรากำลังทำให้ลูกอยู่ อันนี้ก็ มันคือ มันคือสิ่งที่รวมเอา ทั้งความรักความศรัทธาที่มี แล้วเวลาที่ ไม่ได้อยู่กับลูก อยากให้ลูกภูมิใจกับกับสิ่งที่พ่อทำ อยากบอกลูกว่าพ่อรักลูกที่สุดเลย
นอกจากมาตาลดาแล้วอีกหนึ่งละครที่ได้รับรางวัลที่ละครจากช่องช่องสามคว้ามาได้นะคะก็คือรางวัลทีมสร้างสรรค์แห่งปีที่ตกเป็นของละครเรื่องหมอหลวงค่ะที่สร้างปรากฏการณ์ทำให้สมุนไพรไทยเนี่ยกลับมาเป็นที่นิยมอีกครั้ง เมื่อวานนี้ผู้กำกับของเรื่องพี่ชุชุดาภานะคะรวมถึงพระเอกของเรื่องอย่างมาริโอมอเรอร์ก็ขึ้นไปรับรางวัลด้วยตนเองละค่ะ
ครับ และนอกจากรางวัลด้านละครแล้วนะครับ อีกหนึ่งนักแสดงของทางช่อง สาม ที่ขึ้นไปรับรางวัลในงานนี้เหมือนกันนะครับ ก็คือเบลล่ารานีนะครับ
อืม
ซึ่งครั้งนี้อย่างที่เห็นเลยครับในภาพเลยนะฮะว่าเธอไม่ได้ขึ้นไปบนเวทีคนเดียว
ใช่แล
แต่ควงคุณแม่ป้ราณีนะครับขึ้นไปรับรางวัลครอบครัวแห่งปีด้วย
ว
อ๋อ
นานๆทีคุณแม่จะออกงานนะครับ แถมยังเป็นงานใหญ่ขนาดนี้แน่นอนนักข่าวรุมแน่ๆนะฮะยื่นไมค์จ่อสัมภาษณ์คุณแม่กับเบลล่ากันหน่อย
ค่ะ
เกี่ยวกับเรื่องอะไรเรื่องรางวัลเหรอ
อื
ส่วนหนึ่ง
เอ
ม พรหมลิขิตหรือเปล่าเออ
เออ แต่กับเรื่องราวของหัวใจรักครั้งใหม่ของลูกสาวกับหนุ่มนักธุรกิจวิวชวินเนี่ยนะฮะดูเหมือนว่าหลังๆก็ค่อยๆเปิดเผยออกมาเรื่อยๆเนี่ยนะฮะคุณแม่พูดชัดเจนเลยทีเดียวว่าไฟเขียวนะอยากเห็นลูกสาวแต่งงานมีครอบครัวแล้วนะครับแต่ก็คงต้องให้เวลาทั้งคู่ในการศึกษากันต่อไปเดี๋ยวไปฟังเสียงคุณแม่ปราณีและเบลล่ากันครับ
อืม
รักครอบครัวค่ะ แล้วก็ใส่ใจ แล้วก็ไม่เจ้าชู้
แล้วอย่างที่ไปร่วมโต๊ะมาเขาใส่ใจไหมครับ
ดีค่ะ เป็นคนดี ทุกคนรักกัน เฮ้ยเขียวเขียว แม่อย่าไปบอก เจอที่วัดแล้วไงคะ
แม่
ทำบุญ งานบุญต้องเจอค่ะ
มันเป็นช่วงที่กำลังเรียนรู้กันอย่างเงี้ยแหละ อืมค่ะ
ต้องใช้เวลา
แม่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 เชื่อคำว่าพรหมลิขิตไหมครับ
ก็เชื่อแล้วค่ะ
พอแล้วพอ
พอแล้ว
สัมภาษณ์กันแบบโอ้ยสนุกสนานมากก็
น่ารักมากอืมต้องจับแยกนะทีหลังต้องให้คุณแม่มาสัมภาษณ์คนเดียวจริง
อ๋อ อันนี้อาจจะแอบจับกันอยู่ตรงนี้เออยังไงก็ขอร่วมแสดงความยินดีกับทุกคนที่ได้รับรางวัลด้วยนะคะส่วนอีกหนึ่งสาวที่ได้รับรางวัลก็คือพี่แอนทองประสม
เอ อ
ครับ
ที่ได้บอกไปวันนี้มีอีกหนึ่งเรื่องค่ะที่มีการแชร์กันในโลกโซเชียลเยอะแยะมากมายเลยนะคะเกี่ยวกับมีคนเนี่ยไปโพสต์บอกว่าถูกคนขับรถของพี่แอนเนี่ยทำตัวกร่างแล้วก็ขู่จะทำร้ายคุณแม่
ค่ะ อืม
อืม
ซึ่งล่าสุดพี่แอนก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะคะเร่งตรวจสอบเรื่องนี้เรียบร้อยแล้วค่ะ ก่อนหน้านี้มีชายคนนึงได้โพสต์คลิปค่ะโดยระบุว่าถูกคนที่อ้างตัวว่าเป็นคนขับรถของพี่แอนทองประสมทำตัวกร่างแล้วก็ขู่ทำร้ายร่างกายคุณแม่ของเขานะคะซึ่งพอพี่แอนเห็นคลิปปุ๊บเนี่ยก็รีบให้ทีมงานติดต่อไปที่เจ้าของโพสต์เพื่อสอบถามรายละเอียดทันทีแต่คุยไปคุยมาปรากฏว่าชื่อของคนขับรถที่ถูกแอบอ้างเนี่ยไม่ใช่ชื่อของคนขับรถพี่แอนเลยไม่ว่าจะเป็นคนปัจจุบันหรือว่า
อืม อา
อืม
คนเก่านะคะไม่มีใครชื่อนี้เลย
ค่ะ อืม
ก็เลยขอให้เจ้าของโพสต์เนี่ยลบโพสต์ทีเพราะว่าตอนนี้เนี่ยมันกระทบกับคนขับรถคนปัจจุบันของพี่แอนมากๆ
อื ม
ครับ
แต่พี่แอนก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะคะให้ทีมพยายามตรวจสอบเพิ่มเติมเพราะงานละครเนี่ยมีคนเข้ามาทำงานเยอะจริงและอาจจะเป็นฟรีแลนซ์ที่เข้ามาช่วงใดช่วงหนึ่งซึ่งกำลังเร่งตรวจสอบเพิ่มเติมไปฟังเสียงพี่แอนกันหน่อยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ทางเราก็ถามกลับไปว่าบุคคลที่คุณพูดถึงชื่ออะไร ปรากฏว่าชื่อที่เขาตอบมาก็ไม่ใช่คนขับรถของแอน
อ้าว
แล้วก็ไม่ใช่เราก็ย้อนคิดไปถึงคนขับรถคนแรกในชีวิตเราจนถึงจนถึงคนปัจจุบัน ก็ไม่มีชื่อนี้เลย เราก็เอ๊ะ เราต้องให้ฝ่ายบุคคลบริษัทเราดูหน่อยไหมเพราะแอนเนี่ยทำละครก็เยอะ ทำฟรีแลนซ์ทีมงานเป็นร้อยอ่ะ มอเตอร์ไซค์อาจจะเคยมารับแอน หรือคนขับรถตู้เคยขับให้แอนดูทุกคนมาแล้วก็ไปมันเยอะมาก เราก็ให้ฝ่ายบุคคลเราอะคอยตรวจสอบอยู่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่ามีอะไรตกค้างตกหล่นที่เราคาดไม่ถึงไหมนะคะ แล้วก็ณตอนนี้แอนก็ ต้องคอยเฝ้าระวังเหมือนกันเอาจริงคนขับรถแอนคนปัจจุบันเนี่ยเอาแค่ขึ้นขึ้นคอนโดอะค่ะคนยังมองแปลกๆเลยเหมือนแบบมีคำถามแล้วว่าเอ๊ะ คุณทำอย่างนั้นจริงหรือเปล่าอะไรบางทีเพื่อนนักแสดงด้วยกันก็โทรมาถามว่าใช่คนขับรถแอนคนนี้คนนี้ไหมมันแล้วเขาต้องทำหน้าที่ให้แอนไงนึกออกไหมคะไปส่งของเอาของไปให้ผู้หลักผู้ใหญ่อะขับรถให้นักแสดงอะไรเงี้ยมันก็สงสารเขาอะค่ะอะไรเงี้ยแต่ว่าโอเคเราคุยกันแล้วทางเจ้าของโพสต์เขาก็ยินดีที่จะลบคลิปให้อะไรเงี้ยก็ก็ตรงนั้นก็เรียบร้อยแล้วไม่มีอะไรค่ะ
เอาละค่ะก็ตามอย่างที่พี่แอนได้ออกมาชี้แจงเป็นที่เรียบร้อยนะคะส่วนช่วงนี้เดี๋ยวเราพักกันก่อนค่ะกลับมาติดตามข่าวไอทีกับคุณศรีชัปวีต่อในช่วงหน้าค่ะ
ครับ
แบล็คแคนยอน
ก๊าซหุงต้ม พีที
คุณผู้ชมคะวันนี้ Daily ซี ทรี นะคะ ทุกข่าว ไอ ที ดีๆ ที่ช่วยยกระดับสังคมไทยนะคะ กลับมา report เรื่องเกี่ยวกับเทคโนโลยีให้คนดูแล้ว แต่ว่ามันมีเทคโนโลยีอันนึงนะที่น่าสนใจมาก เพราะว่าคิดขึ้นมาจากปัญหาที่หลายคนมีเสื้อผ้าเต็มตู้เยอะไปหมด ส่วนใหญ่ไม่ได้ใส่ใช่ไหมคะ แต่ไม่รู้จะจัดการเสื้อผ้าตัวเองยังไง เออเอาไงดีทิ้งก็ไม่ได้เสียดาย จะเอามาใส่ทุกวันก็ใส่ได้แค่วันละชุดเท่านั้นนะคะ วันนี้ซีก็เลยขอแนะนำสองบริการออนไลน์ที่ช่วยให้เราจัดการเสื้อผ้าเก่าของคุณให้ง่ายขึ้นไม่ทิ้งเป็นขยะรกโลก แอปนี้มีชื่อว่าเคลียร์ตู้ เป็นแพลตฟอร์มที่เปิดให้เรานำเสื้อผ้ามือสองลงขายได้สะดวกเลยค่ะ
เคลียร์ตู้แอปพลิเคชันที่เปิดให้เราเอาเสื้อผ้าหรือสินค้าแฟชั่นที่ไม่ได้ใช้แล้วมาลงขายได้ค่ะ เรียกว่าเป็นการเปลี่ยนเสื้อผ้าที่ไม่ใช้งานแล้วเป็นเงินได้ ไม่ทิ้งทรัพยากรให้เปล่าประโยชน์ แถมลงขายได้ฟรีด้วยนะคะ ไม่คิดค่าใช้จ่าย แค่คุณเอารูปลงรายละเอียดให้ครบนะคะ ก็พร้อมลงขายทันทีเลย ซึ่งเราสามารถผูกบัญชีธนาคารเพื่อรับเงินได้ค่ะ แถมถ้าหากสินค้าขายออกแล้วนะ ก็จะขึ้นป้าย sold out ให้ทันทีเลย นอกจากนั้นนะคะ เรายังสามารถเลือกช็อปเสื้อผ้าและสินค้าแฟชั่นมือสองจากผู้ใช้รายอื่น ๆ ได้ด้วย มีหลายแบบหลายสไตล์ หลายราคา ผู้หญิงผู้ชายมีหมดเลยค่ะ ให้เลือกซื้อตามกำลังของแต่ละคนได้เลย ตัวแพลตฟอร์มนะคะ ก็จะมีระบบป้องกันการโกงไว้ในระดับหนึ่งค่ะ ซึ่งเงินเนี่ยจะโอนมาที่แพลตฟอร์มก่อน หากเราได้รับสินค้าแล้วถึงจะโอนให้คนขายค่ะ เป็นการป้องกันไม่ส่งของหรือได้ของไม่ตรงปก
สำหรับคนที่เสื้อผ้าเก่าไม่เยอะค่ะ แทนที่เราจะเอาเสื้อผ้าไปขายได้เงินมา แต่ Swoop Buddy นะคะ เขียนว่า S W O O P นะ Swoop นะ แล้วก็ Buddy เปิดให้เราเอาเสื้อผ้าที่เรามีไปแลกกับเสื้อผ้าคนอื่นไปเลย ทำให้เรามีเสื้อผ้าใหม่มาใส่หมุนเวียนกันได้ไม่ซ้ำกัน แหม คอนเซ็ปต์นี้ก็แปลกดีค่ะ
Swoop Buddy แพลตฟอร์มออนไลน์ที่เปิดให้เราเอาเสื้อผ้ามือสองมาแลกเปลี่ยนกันได้ค่ะ เนื่องจากเสื้อผ้าแต่ละตัวเนี่ยราคาไม่เท่ากันใช่ไหมคะ เขาก็เลยคิดค้นระบบเอาเสื้อผ้าเก่านั้นนะ เราสามารถนำมาแลกเป็นเหรียญ Buddy Coin หลังจากนั้นนะคะ ก็เอาเหรียญที่ได้มาไปแลกกับเสื้อผ้ามือสองที่เราต้องการได้เลย นอกจากนั้นนะทาง Swoop Buddy เนี่ยเขายังจัดอีเวนต์ต่อเนื่องด้วยนะ เปิดให้ผู้ใช้เนี่ยเอาเสื้อผ้ามาแลกเปลี่ยนกันได้ตลอดทั้งปี สร้างเป็นชุมชนคนที่ชื่นชอบแฟชั่น พร้อมกับรักโลกไปในตัวเลยล่ะค่ะ
วันนี้คุณได้ตัวช่วยในการหาวิธีจัดการเสื้อผ้าของคุณแล้วนะ แต่เสื้อผ้าของคุณที่ยังเต็มตู้อยู่ก็เป็นปัญหาของคุณแล้วล่ะค่ะ เพราะว่าทุกปัญหาอาจจะเห็นได้แค่ช่องทางนะคะ แต่ว่าวิธีการจัดการอยู่ที่การตัดสินใจของคุณแล้วค่ะ
ขอบคุณคุณซีด้วยนะคะ
หมดเวลาของข่าวสามสีแล้วนะครับ วันนี้ต้องขอบคุณผลิตภัณฑ์แชมพูย้อมสีผมเดแฮร์นะครับและผลิตภัณฑ์รัชชาวิตซี Whitening Cream นะครับรวมถึงชุดพิธีกรนะครับจากปานิคลอเซ็ตด้วยนะครับ เราสามคนพร้อมทีมงานลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ